ว้าว private beach ไม่มีใครเลย มีแต่เรา ทำงานด้วยเที่ยวด้วยทำวิดีโอตัดคลิป vlog นั่นนู่นนี่ เป็นชุดยาวๆ เหมือน wedding dress เป็นชุดกระโปรงยาวนะคะ mermaid <laughs> bye bye เซนซามันคืออะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูสิ โอ้ไปไหนวันนี้
Pisticci.
Marina di Pisticci
Diesen anderen Weg nehmen.
No.
Marina di Pisticci
No.
È una strada che è utilizzato in
โอ้กูมามาเยอะ อ่ามาทัวร์เห็นไหม เห็นไหมลูก ซาหน่อยไหมบนเขา
Da oben, grassano.
นะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวนะ ไปพิสติชีหนึ่งชั่วโมง ตัวเลเซียอุ้ยมาเทล นอนไหมลูก นอนไหม มาม่าก็ทำงานต่อดูสิ ใกล้ถึงละอีก
Ein wunderschöner Yachthafen mit dem,
ห้านาทีนะ
auch mit dem Komplex an den Ferienhaus. Äh,
สลบ เยอะจังเลยดูสิ
Wow.
นี่แพะใช่ไหมทั้งแพะทั้งแกะ
Mm.
ดูสิ โอ้ โอ้เยอะมากเลยดูสิ
Mhm.
Woher kommen die อะไรนะ เฮ้ยแล้วมันมาจากไหนเยอะแยะ
Oh, und der letzte.
แบะ
Oh, qui c'è un altro.
Komm, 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 komm.
Veloce, veloce,
เอาเอาเร็ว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 
veloce.
เร็ว
G, G, G.
Ganz genießen เห็นไหม อู้เยอะมากเลยดูสิ
Okay.
ต่อไป
Muss ja rechts, ne?
ถึงแล้วครับอู้หัวเปียกหมดเลยหมดร้อนแล้วนะ ถึงแล้วครับหนึ่งชั่วโมง ไปไปไป ลองลองลอง โอเคไหมลูกไหม ดูอะไรเสียมันเล่นแซนก่อนเพื่อนเลยดูสิ โอ้ ไป Let's go private beach อืม ลงทะเลดีกว่า วันนี้ เมษา ยี่สิบ องศา ว้าว private beach ไม่มีใครเลย มีแต่เรา ทะเล private
Io faccio il mio bagno.
very <laughs> private
Tutto la tua conchiglia.
ดูคนไม่หนาวนะคะ
Das mache ich einen kleinen Test, einen kleinen Wassertest.
ยี่สิบ องศาไม่หนาว โอเค up to you นะ ไป Let's say swimming ไหมลูก เนาะ โอเค Los geht's.
Hier.
โอ้โห โอ้ย นี่สู้เขา <laughs> เปลี่ยนใจแล้วไหม <laughs> สู้เขา มินิปิกนิก ไม่มีใคร private เดี๋ยวไปหามุมถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้กับ ช่องของ Pomcloset กันนะคะ วันนี้มา ในชุดเซ็กซี่ colorful สีเยอะนะคะ หามุมก่อนนะคะอุ้ยมุมนี้สวย มาม่าถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เดินกลับดีกว่ามาลูกมา ถ่ายเสร็จไปหนึ่งชุดนะคะ หน้าห้องน้ำ สวยๆ ไป เปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่าเป็นทริป ทำงานนะคะทำงานด้วยเที่ยวด้วยทำวิดีโอตัด คลิป vlog นั่นนู่นนี่ พาลูกชายมาเดิน ดูสิหินเยอะมาก มาเดี๋ยวดูสิ หอยเยอะมากปะ ระวังนะลูก บางทีมีหนามนะคะ เศษไม้เล็กๆจิ้มเท้าอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ดอกอะไรสวยจังเลย เข้ากับชุดลายเราพอดีนะคะ ถ่ายไปอีกชุดแล้วนะคะ เป็นชุดยาวๆ เหมือน wedding dress ที่ทำ tutorial ของ Pomcloset เดี๋ยวเปลี่ยนชุดสามก่อนนะคะ แดดไม่ร้อนแต่แสบตานะคะ เป็นคน sensitive กับแสงแดดมากๆ นะคะ เป็นพื้นที่ private ส่วนตัว หน้าร้อนนี่คนน่าจะเยอะแล้วก็ sand ทรายแถวนี้น่าจะ น่าจะร้อนมากๆนะคะ ชุดสามของเรานะคะ ชุดที่สามนะคะในการถ่ายแบบของเรานะคะ ถ่ายเอง เป็นชุดกระโปรงยาวนะคะ mermaid กับเสื้อ crop นิดๆ กับเป็นบิกินี่บราสนะคะ เดี๋ยวหามุมก่อน ถ่ายเสร็จไปอีกแล้วนะคะรูป กับชุดนี้ พุงก็มี เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะถ่ายชุดไหนได้บ้างนะคะ อากาศจริงๆไม่ได้ร้อนนะคะ ยี่สิบ องศา แต่ก็ไม่ได้หนาว เห็นเยอะมากเลยนะคะ มาเทลโนลูกมันจะโดนตา มันจะเข้าตาอีกเนาะใหญ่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 หาอะไร อย่าฮะขุดหลุมจะมุดเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไงหรือจะหาอะไร หาหอยหาอะไร มาเทลระวังเข้าตาลูกหาอะไรฮะหาอะไร ดูอะไรเสียโอ้ดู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 มันจะมุดเข้าไปในรูแล้วดูสิหืมมุดเข้าไปในรูแล้วดูสิโอ้ยังลึกเลยหืมอย่าแล้วมาเทจะมุดเข้ารูแล้วดูสิ Go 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 ลิงไม่ยอมกลับบ้าน ลิงกลับบ้านหรือยังลิง ลิงกลับบ้านหรือยังลิงฮะบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยัง Private beach.
Go!
ว้ายทำไมเป็นสภาพนี้ล่ะลูกอืมจับอาบน้ำเลยวันนี้ว้ายอย่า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  bye bye วิ่ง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 ระหว่างทางไป ไปซิอันนี้อะไรอะ Lucano Essenza
Non è per grassano.
มันคืออะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูซิจะกลับ grassano
Tuo peluche.
ไปดูซิ
Quello lì vassoio, no?
Sì, ma sei.
Lucano die äh, produziert hier in dieser Religion, ne?
Das ist hier produziert. Hier ist die Fabrik. Das ist ein ganz berühmter, ähm,
Ah, das Fabrik.
ja, die ist hier nebenan.
อ่านี่เป็นเครื่องดื่ม ที่ผลิตเป็น
Das ist ein ganz berühmter ähm, Likör, der kommt hier.
ของ local นะคะ Liquor
Den habe ich auch zu Hause. Amaro Lucano.
Pasta
Amaro Lucano.
อาซอ
Amaro Lucano, das ist der berühmteste.
ไปดูสิลูก เยอะมากดูสิมาเทโอยำเอาช็อกโกแลตเห็นไหมในช็อกโกแลตดูสิกินไหมในช็อกโกแลตอืม
Se avete bisogno di informazioni sui prodotti sono a disposizione.
Sì, sì, grazie.
Adesso no, niente, non funziona più.
Se volete fare un piccolo
ดูสิโอ้มีเยอะมากดูสินี่เขาเป็น private เขาไม่ให้เขา
Qui no, signora.
อ่ะสิสิสิโอเคทุกคนจะซื้ออะไรไปดูสิอ๋อ Was hast du gekauft?
È il Choco Cream, cioè,
ครีม
è come Baileys ma meglio.
อ่า
Credo, no?
ช็อกโกแลตครีมโอเค
Ok.
โอเค Was hier Likör?
Buonissimo. Sono al cioccolato.
Ah, Spice Chocolate liquor โอเค
Adesso è già impacchettato.
เป็น liqueur ที่ผลิตที่เขตนี้นะคะ Lucano คักตุสระวังอย่าไปมือไปจิ้มนะลูก มือไปจิ้มนะ